สวัสดีครับพี่น้อง ที่ เข้ามาชมนะครับ เสียงที่ได้ฟังก็อาจจะเป็นเสียงของ การทำเสียงคล้ายตอกของหนูนะครับกิ๊ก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  หรือแก๊ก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 นิ่มๆแล้วก็แข็งๆหน่อยก็กับตัวผู้ตัวเมียนะครับ ก็ ชมเอาครับฟังเอานะครับ เพื่อเป็นการเรียนรู้ในการทำตอกของแต่ละท่านนะครับ อาจจะมีเสียงน้ำอยู่บ้างเพราะอยู่ใกล้ห้องน้ำนะครับ มีคนเข้าห้องน้ำพอดี นะครับ ก็ขออภัย แต่ก็ต้องตั้งใจฟังกันดีๆนะครับ มันจะมีเสียงให้ฟังอยู่ เป็นเสียงทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับกิ๊ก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  นะครับส่วนตัวผู้จะแข็งๆหน่อยแก๊ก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 เลยนะครับ ฟังดีๆนะครับ ใกล้เคียงเสียงตอกมากนะครับ ผมไม่ใช่คนทำตอกหรอกครับ แต่ผม ชอบ ฟังเสียงตอก <laughs> ก็เลยอยากให้ฟังกันนะครับ เพราะผมเลี้ยงหนู เล็กน้อยครับ ไม่ได้เลี้ยงเยอะ 20 กว่าตัวเองนะครับ รวมทั้งเด็กๆก็40-50 ตัวแค่นั้น นะครับ ก็ลองชมดูลองฟังดูนะครับ ครับ ฟังดูดีๆเราก็จะได้ยินทั้งเสียงฟันตัวผู้และฟันตัวเมียนะครับ เสียงคล้ายตอกนะครับ เสียงดังเก๊ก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 คล้ายตอกนะครับจะมีทั้งเสียงตัวผู้เสียงตัวเมียนะครับ ผมเอาตัวผู้ตัวเมียมารวมกันไว้นะครับ เพราะว่าไปอยู่คนเดียวแล้ว เหมือนจะ กำลังฟิตนะครับ กำลังดิ้นที่จะหา ที่ผสมพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยเอามารวมกันไว้นะครับ ดูครับ ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลยครับ เพราะว่าอยู่แยกมานานแล้วครับ ประมาณ ครึ่งเดือนได้แล้วมั้งที่แยกเอาไว้นะครับ วันนี้ก็เลยให้มารวมกัน ก็เราก็ฟังเอาครับ เราจะได้ยินเสียงฟันนะครับ เหมือนเสียงตอกนะครับเก๊ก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 ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะครับ ตัวผู้ก็จะนิ่มแข็งๆหน่อยเก๊กเก๊กเก๊ก ตัวเมียจะนิ่มครับ เสียงนิ่ม กิ๊ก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 นิ่มครับ อันนี้คือตัวที่ใหญ่ที่สุดครับ และเสียงดังกว่าเพื่อนเลยครับ เวลาทำฟันนะครับ เก๊ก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 แข็งแข็งนะครับ ส่วนเสียงของตัวเมียจะนิ่มๆหน่อยนะครับ ส่วนเสียงผมก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> ฟังกันเอาครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ให้ชมกันครับ แล้วก็ให้รับฟังสำหรับคนทำตอกนะครับ เผื่อจะได้มีการเรียนรู้ แล้วก็ ทำเสียงที่ชัดเจนขึ้นนะครับ กับตอกนะครับ สันหนูนะครับ ก็ลองดูกันไปครับ วันนี้คงจะเป็นแค่นี้แล้วครับ สายแล้วครับ สวัสดีครับ อันนี้นะครับ สวัสดีครับ ใครชอบก็เข้ามาชมนะครับ ใครไม่ชอบก็ว่ากันไปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อีกรอบครับ